บทเรียนไฟฟ้าดับในยุโรปสเปนให้อะไรเราบ้าง เป็นข่าวครึกโครมในแวดวงพลังงานทั่วโลก กรณีความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในยุโรปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุกระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในประเทศสเปนและโปรตุเกส รวมทั้งบางส่วนของประเทศฝรั่งเศส โดยเฉพาะในหัวเมืองหลักของสเปน ทั้งกรุงมาดริด บาเลนเซีย และบาร์เซโลนา ส่งผลให้ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งรถไฟรถไฟฟ้าใต้ดิน ระบบขนส่งมวลชน ระบบสื่อสารโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตกลายเป็นอัมพาต รถไฟและรถไฟฟ้าใต้ดินต้องหยุดให้บริการทุกขบวน สนามบินและสายการบินต่างๆประสบปัญหา delay ถึงขั้นยกเลิก flight กันสุดโกลาหล สถานีรถไฟในบาเลนเซีย และโดยเฉพาะในกรุงมาดริดคราคร่ำไปด้วยผู้โดยสารที่ติดอยู่สถานี ไม่สามารถเดินทางไปยังจุดหมายได้ และต้องใช้เวลาข้ามคืน กว่าที่กระแสไฟฟ้าบางส่วนจะกลับคืนสู่ปกติ และใช้เวลากู้ระบบตามมาอีก หนึ่งถึงสอง วันกว่ากระแสไฟฟ้าจะเริ่มเข้าที่ ก่อนที่บริษัท Red Electrica ของสเปนจะออกมากล่าวถึงสาเหตุของไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในครั้งนี้ มาจากกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน คือโซล่าลดลงอย่างรุนแรงจาก สิบแปด กิกะวัตต์เหลือ แปด กิกะวัตต์ภายใน ห้า นาที ทำให้ผู้ให้บริการเครือข่ายระบบสายส่งจำเป็นต้องชัตดาวน์ระบบลงด้วยการดับไฟ เพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบ มีการวิเคราะห์อย่างกว้างขวางถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาด้านเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า นั่นคือมีโรงไฟฟ้ามั่นคง เช่นโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซนิวเคลียร์และไฟฟ้าจากเขื่อนไม่เพียงพอ ไม่สมดุลกับโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาด ทำให้สำรองไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าหลักไม่เพียงพอจะรับมือกับพลังงานหมุนเวียนอย่างโซล่าที่หายไปจากระบบอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ผู้บริหารโครงข่ายระบบสายส่งจำเป็นต้องชัตดาวน์อุปกรณ์ต่างๆออกจากระบบเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบไว้ กรณีไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในยุโรปที่เกิดขึ้นดังกล่าว ช่างประจวบเหมาะในช่วงที่ประเทศไทยเรากำลังมีประเด็นเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านหรือพรรคประชาชน และเครือข่ายพลังงานออกมาร้องแรกแหกกระเชอ เรื่องที่รัฐบาลและกระทรวงพลังงานดอดไปเซ็นสัญญารับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติม เป็นการรับซื้อไฟเก็บตกในโครงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเฟสแรกจำนวน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่ค้างมาตั้งแต่ปีก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังตั้งแท่นจะจัดซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมอีก สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ โดยระบุว่าสำรองไฟฟ้า Reserve Margin ของประเทศล้นทะลักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว จะตะบี้ตะบันซื้อไฟฟ้ามาทำไมอีก พร้อมระบุผลพวงจากการที่รัฐตั้งแท่นจัดซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติม จะทำให้ประชาชนคนไทยต้องถูกโขกสับค่าไฟฟ้าส่วนเกินไปนับทศวรรษ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามกรณีไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในยุโรปข้างต้น น่าจะเป็นบทเรียนให้รัฐบาลและประชาชนคนไทยได้ตระหนักสำรองไฟฟ้า Reserve Margin ของประเทศที่พากันถล่มโจมตีกันอยู่นั้นมีความสำคัญแค่ไหนและยังต้องสแกนลงไปดูไส้ในด้วยว่าสำรองไฟฟ้าที่ว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนอย่าง solar wind ด้วยหรือไม่หรือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหลักหรือโรงไฟฟ้ามั่นคงเพราะกรณีไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างที่เกิดขึ้นล่าสุดในยุโรปสเปนโปรตุเกสนั้นเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นว่าการพึ่งพิงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในเกณฑ์ที่สูงมากไม่ได้เป็นหลักประกันความมั่นคงด้านพลังงานอย่างที่ทุกฝ่ายเข้าใจการมีโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy ที่มองแต่เรื่องของราคาถูกตามเทรนด์ของโลกใช่จะละทิ้งโรงไฟฟ้าหลักหรือโรงไฟฟ้ามั่นคงที่ใช้ก๊าซและถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงไปได้ตรงกันข้ามยิ่งประเทศมีสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมากก็ยิ่งต้องมีไฟฟ้าหลักที่เป็น backup อีกฝั่งเพื่อคอยเสริมระบบหรือเตรียมความพร้อมรองรับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นเพราะจะอย่างไรพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy นั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของความมั่นคงและปัจจัยที่อยู่เหนือการควบคุมอย่างพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าที่ขึ้นอยู่กับแสงแดดในแต่ละวันขณะที่พลังงานลม wind หรือพลังงานชีวมวลก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยอีกยิ่งภูมิอากาศประเทศไทยเราเป็นอย่างไรใช่ว่าทุกฝ่ายจะไม่รู้วันดีคืนดีลมหนาวจากจีนพัดสอบเข้ามากลางเดือนมีนาและพายุฝนฟ้าคะนองเอากลางเดือนเมษาไม่รู้ว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมหรือตุลาคมจะเจออะไรอีกดังนั้นสำรองไฟฟ้าของประเทศที่มาจากพลังงานหมุนเวียนอย่างเป้าหมายของรัฐบาลและพลังงานที่กำลังลุยไฟจะปลุกปั้นพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดให้มีสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ เวอร์ชั่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์โซล่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานลม สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าที่เหลือเป็นพลังงานสะอาดอื่นๆนั้นสิ่งเหล่านี้หาใช่จะทำให้ประเทศมีความมั่นคงด้านพลังงานอย่างที่ทุกฝ่ายเข้าใจกันตรงกันข้ามกลับจะทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศเปราะบางสุ่มเสี่ยงมากขึ้นเสียอีกยกเว้นรัฐบาลจะสามารถผลักดันการสร้างเขื่อนหรือโรงไฟฟ้าจากเขื่อนขึ้นมาได้เท่านั้นเพราะเป็นโรงไฟฟ้าหลักและไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy ขนาดใหญ่ที่ทุกฝ่ายเรียกหาตอบโจทย์ด้านพลังงานทุกข้อเท่าที่มีในสามโลกทั้งด้านราคาและลดก๊าซเรือนกระจกหรือ carbon neutrality ก่อนหน้านี้วีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูรองปลัดกระทรวงพลังงานและโฆษกกระทรวงพลังงานเคยออกโรงยืนยันและนั่งยันว่าปัจจุบันกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองหรือ Reserve Margin ของประเทศไม่ได้สูงลิ่วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เครือข่ายพลังงานพากันตีปี๊บเป็นรายวันแต่ Reserve Margin ที่แท้จริงของประเทศอยู่ในระดับเพียง ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เนื่องจากการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมหรือเชื้อเพลิงชีวภาพ ไม่สามารถนำมานับรวมเป็น Reserve Margin ที่แท้จริงได้ ดังนั้นยิ่งประเทศมีสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมาก ก็ยิ่งจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าหลักที่เป็น backup ในสัดส่วนที่สูงตามไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าต้องแลกมาด้วยค่าบริหารจัดการ ค่าเตรียมความพร้อม และค่าความพร้อมจ่ายที่ทุกฝ่ายขยาดกลัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ต้นทุนรวมของการจัดหาไฟฟ้าต่อหนึ่งหน่วยจะต้องสูงขึ้นเสมอไป หากรัฐและพลังงานสร้างสมดุลการรับซื้อไฟฟ้าในสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่เพียงจะทำให้เกิดความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าของประเทศ ยังจะไม่เป็นการสร้างภาระแก่ประชาชนด้วย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันจะลุยกำถั่วไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนตามเทรนด์ของโลก จนลืมหันกลับมาดูไฟฟ้าพื้นฐานที่เป็นพลังงานมั่นคง จนลงเอยแบบที่ผู้คนในประเทศยุโรปกำลังอกสั่นขวัญแขวนอยู่ในเวลานี้